สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ <coughs> นะครับ เสียงแหบนะครับวันนี้ วันนี้พบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็จะนำวัตถุมงคลที่สวยงามมากนะครับ มีพุทธศิลป์ที่สวยงาม และผมมีหลายองค์มากนะครับ พระที่เห็นด้านหน้านี้นะครับ เป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับ พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรก รุ่นบูชาครู พระเทพมงคลวชิรมุนี หรือหลวงปู่หาสุภัทโทนะครับ วัดป่าสักวันอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานศิษย์สายหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ ท่านมีวัตถุมงคลมากมายหลายรุ่นนะครับ และนี่ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเชื่อได้ว่ามีพุทธศิลป์ที่สวยงาม และก็สอดรับกับ ถือได้ว่าสอดรับกับความนิยมของยุคสมัยนี้นะครับ นั่นก็คือพระปิดตานะครับ ชื่องามนามมงคล ปลดหนี้นะครับ รุ่นบูชาครู พระรุ่นนี้มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ ที่ถือได้ว่า มีพิธีที่เข้มขลังนะครับ มีการปลุกเสกสามวาระด้วยกันนะครับสามวาระด้วยกัน วาระแรกนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่หาของเรานี่เองนะครับ โดยหลวงปู่หาที่วัดป่าสักวันนะครับ วาระที่สองนะครับ มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากท่านพระอาจารย์สุริยันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็น ถือได้ว่าท่านก็เป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียง และก็เป็นพระนักพัฒนานะครับแห่งจังหวัดมหาสารคาม และที่สุดอีกรูปหนึ่งนะครับ นั่นก็คือพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้ ถือได้ว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงแห่งยุคนี้สมัยนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งพุทธคุณนั้นต้องเข้มขลังด้วย วิทยาคมที่พระเกจิคณาจารย์ที่ผมเอ่ยชื่อมานั้น อธิษฐานจิตปลุกเสกลงไปนะครับ โดยเฉพาะหลวงปู่หาสุภัทโทนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับ เลขตองด้วยใครเชื่อศาสตร์แห่งตัวเลขนะครับ สามสามนะครับ โอ้โห เลขสวยนะครับ เลขสามสาม อายันตรงนี้ก็เป็นยันที่หลวงปู่นั้นท่านได้เขียนให้นะครับ แล้วนำมาทำเป็นบล็อกพระและปั๊มพระออกมานะครับ เป็นลักษณะนี้ นี่คือยันที่ท่านเขียนให้นะครับ เป็นยันประจำตัวท่านนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงปู่หาสุภัทโท เนื้อหามวลสารสุดยอดมากนะครับ มีเกล็ดของแผ่นทองคำเปลวแท้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงปู่ท่านเป็น <coughs> นะครับพี่ๆขออภัยนะครับ ท่านเป็นพระที่มีญาณวิเศษนะครับ ผมเคยเล่าคลิปไว้แล้วนะครับอ่าในเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในประวัติอ่าของท่านผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ท่านเป็นพระที่มีญาณวิเศษนะครับ สามารถมองเห็นนะครับ ใช้ญาณท่านมองเห็นซากฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะครับ หาเรดาร์ที่จะหาไดซากฟอสซิลไดโนเสาร์ซึ่งผ่านการระยะเวลามากว่า หกสิบห้า ล้านปีนะครับ แต่ท่านนะครับสามารถใช้ญาณวิเศษโดยการนั่งสมาธินะครับ ส่วนเรื่องราวเนี่ยผมผมทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปชมได้นะครับ ผมอาจจะทำที่คอมเมนต์แรกที่จะฝากไว้นะครับ เรื่องราวย่อๆเลยก็คือว่าท่านไปนั่งกรรมฐานครับวิปัสสนากรรมฐาน ที่ยอดภูกุ้มข้าวนะครับ ที่ยอดภูกุ้มข้าว นั่งกรรมฐานปรากฏว่าท่านบอกว่าท่านเกิดนิมิตนะครับ เกิดนิมิตเป็นแสงสว่าง สว่างไปทั่วโลกธาตุทั้งสามโลกเลยว่าอย่างนั้น มองเห็นทะลุปุโป่งกันหมดนะครับ ต้นขั้วของวิดีโอเทปที่หลวงปู่ท่านเทศนั้นท่านเทศอยู่ที่วัดปทุมวนาลัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครมีคลิปอยู่ใน YouTube สามารถย้อนกลับไปชมได้นะครับ ท่านบอกว่าท่านเห็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับในยุคนั้นนะครับสัตว์ในยุคยุคโบราณนะครับ ท่านบอกว่าก็ไม่เคยเห็นว่ามันคืออะไรนะครับไม่เคยเห็นว่ามันคือสัตว์อะไรเป็นตัวคอยาวๆท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เดินมารอบๆตัวท่านนะครับแล้วก็ไปกินยอดไม้กินน้ำแล้วก็ล้มตัวลงตายนะครับ กินยอดไม้กินน้ำตายทับกันลงไปนะครับท่านบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ปรากฏว่านะครับ ซากฟอสซิลที่ท่านนิมิตเห็นนั้นก็คืออ่าทุกวันนี้ตั้งชื่อเป็นภูเวียงโกซอรัสสิรินทอนเน่นะครับเป็นไดโนเสาร์กินพืชคอยาวนะครับอัศจรรย์มากซึ่งท่านสามารถชี้บอกได้ว่าที่ไหนมีซากไดโนเสาร์ในภูกุ้มข้าวนะครับนั่นบ่งบอกว่าท่านเป็นพระที่มีคุณวิเศษมีญาณวิเศษในตัวของท่านจริงๆนะครับอันนี้ผมผมเล่าจากเรื่องจริงนะครับผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านรู้และทราบบางท่านอาจจะทราบมากกว่าผมนะครับ ซึ่งเชื่อได้เชื่อได้เลยเชื่อได้ว่านะครับวัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นจะต้องมีพุทธคุณที่เข้มขลังครอบจักรวาลแน่นอนนะครับ ดูครับพี่ๆ <coughs> นะครับขออภัยนะครับเกริ่นไปเยอะนะครับเดี๋ยวดูพระกันนะครับดูพุทธศิลป์ของพระรุ่นนี้นะครับกลับเข้ามาแล้วนะครับ ดูครับนิ้วมือเป็นนิ้วเลยนะครับดูครับนิ้วมือเป็นนิ้วเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ มีความสวยงามมากนะครับตรงนี้จะมีโค้ดนะครับคำว่าอ่าเป็นชื่อของหลวงปู่นะครับตรงสะดือพระนะครับ ตรงนี้จะเป็นฉายาท่านสุภัทสุภัทโรนะครับ นะครับเป็นเม็ดพลอยเสกแล้วก็จะมีแผ่นทองปิดนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเรานี่เองนะครับอันนี้ในกล่องก็จะเขียนว่าอาเนื้อขาวเกสรฝังพลอยเสกนะครับน่าดูครับพี่ๆนะครับ ดูครับพี่ๆมีความสวยงามมากนะครับหากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับเป็นปิดตาจัมโบ้นะครับสอดรับกับความต้องการนะครับการทุกวันนี้นะครับด้วยสภาพเศรษฐกิจนะครับด้วยความเชื่อของคนนะครับเชื่อได้ว่าพระปิดตานั้นจะเป็นพระที่ดลบันดาลโชคลาภโชคลาภเงินทองค้าขายให้แก่ผู้ที่บูชานะครับเพราะว่าพระปิดตานั้นต้องอุดมไปด้วยโภคทรัพย์ต่างๆนะครับอ่า เป็นเป็นความหมายในตัวขององค์พระนะครับพี่ๆนะครับ ดูครับ โอ้ยสวยงามนะครับ พี่ๆดูนะครับ ดูเนื้อมวลสารจัดจ้านมากเลยนะครับ ดูครับ ดูนิ้วมือดูดูดูโอ้พระนะครับพระกันนะครับ สวยงามมากคมชัดมากนะครับ ดูครับ โอ้ยเป็นนิ้วเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูครับ ปิดตาจัมโบ้นะครับ สวยจริงๆครับ เลขสวยด้วยนะครับนะผมคัดสรรมานะครับ เลขสามสามนะครับ นี่นะครับ เป็นเลขที่มงคลนะครับสามสามเป็นเลขคู่นะครับ เป็นเลขตองนะครับ สวยงามจริงๆนำมาออกคลิปวันนี้นะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ ช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับพี่ๆนะครับ ลองเอาไปเช่าบูชาดูนะครับ พระภิกษุสงฆ์ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ปัจจุบันท่านอายุ เก้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปกราบนมัสการหรือทำบุญได้ที่วัดนะครับ เป็นตำนานยังไม่ใช่เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในยุคสมัยของเรานะครับ ที่ท่านสามารถนิมิตเจอซากฟอสซิลไดโนเสาร์และก็เห็นเหตุการณ์นะครับ เมื่อกว่า หกสิบห้า ล้านปีที่แล้วนะครับ คิดดูนะครับว่าญาณของท่านมองย้อนกลับไปเมื่อกว่า หกสิบห้า ล้านปีที่แล้ว ท่านทำได้อย่างไรนะครับ นี่คือท่านมีบุญญาธิการอย่างยิ่งจริงๆนะครับ โอเคนะครับพี่ๆนะครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ โอเคครับพี่ๆวันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ